นะคะ ที่อันให้ สิเอาเพิ่นออกจากกระโจมทั้งหมดเลยค่ะ คงเป็นมื้ออื่นละค่ะ มื้อนี้ฝนตกทั้งมื้อนะคะ ขังเพิ่นไว้แบบเนี้ย อันนี้เอาออกค่ะเนี่ย ให้เพิ่นถืกฝนหน่อยหนึ่ง เบอร์ นี่ก็ลองเอาออกเบิ่งค่ะ ให้เพิ่นถืกฝนแล้วก็มื้ออื่นก็สิเอาออกทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ทดลองเอาออกเบิ่งค่ะ ให้เพิ่นถืกฝนจักหน่อย บางอันก็สิเสียทรงไปเลยเด้อค่ะ มันอยู่ในฮ่มค่ะ อันนี้แม่นไก่ ไก่ค่ะ เฮ็ดเพิ่นหักนี่ เสียหายหลายค่ะ คันถ้าบ่มี ถ้าไม่มีอันตู้อบนะคะ แต่สิเฮ็ดแบบอัน อันนี้องค์หญิงทอฝันค่ะ เพิ่นหักไปแล้วใบหนึ่ง ไก่เฮ็ดเพิ่นหักไปเนี่ยค่ะ เป็นตาเสียดายค่ะ ถ้าเอาออกไปข้างนอก อันนี้นางรากค่ะ อันนี้ลูกเพิ่นค่ะนี่ ลูกเพิ่นมีสามลูกละ สามหน่อ สามแล้วค่ะ อันนี้ป้ายอยู่ค่ะ อันนี้แม่เพิ่น อันใบก้อนๆ ที่ไก่เฮ็ดนั่นหั่นก็คือแบบป้ายครึ่งใบหมดเด้อค่ะ สูญเสียความงามไปหลายค่ะ สิเอาเพิ่นออกจากถุงทั้งหมดเลยค่ะ มื้ออื่นนี่ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิสู้กับฝนได้บ่ ต้องมาเบิ่งกันอีกใหม่ค่ะ แต่ก็สิให้ช่างมาเฮ็ดอัน เฮ็ดมุงหลัง เฮ็ดอันยกแบบโครงหลังคาขึ้น แล้วก็เอาสแลนมามุงแหมค่ะ ไว้ให้เพิ่น แล้วก็เฮ็ดคอกสำหรับบ่ให้ไก่เข้าไปหาเพิ่นค่ะ เบิ่งดูค่ะ อันนี้บ่ได้ไว้ในกระโจมเลยค่ะ น้ำท่วมแล้ว บ่ได้ไว้ในถุง บ่ได้อบไว้ในถุง อันนั้นก็ท่วมแล้วค่ะ อันนี้กาญจนาโพธิ์ทองแม่นบ่ค่ะ จำบ่ได้ค่ะ ป้ายหายหมดแล้ว เอาเพิ่นใส่ไว้ในถุง เพิ่นก็เสียทรงกันหมดเลยค่ะ เป็นมาออกมาแอกไปทั่วทีป ต้องให้เพิ่นมาเฮ็ดอันโลงให้เพิ่นก่อนค่ะ แบบเฮ็ดเป็นโครงสร้างขึ้นแล้วก็มุงหลังคาให้เพิ่น